สวัสดีครับผมวันชาติศรัทธาบารมีหลวงพ่อโตนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามีนัดเช่าพระกับพี่คนหนึ่งนะครับก็คือพี่เขาเนี่ยได้ส่งพระมาให้ดูทางไลน์นะครับก็คือได้ดูจาก YouTube นะครับแล้วก็ อยากจะปล่อยพระหลวงพ่อโตนะครับก็เลยส่งรูปมาให้ดูทางไลน์นะครับก็ดูจากรูปเบื้องต้นแล้วนะครับก็มีเค้าโครงมีแนวโน้มว่าจะแท้นะครับก็เลยนัดเจอกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปแถวๆบิ๊กซีพระราม 4นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะได้ซื้อขายกันหรือเปล่านะครับโอเคครับตามไปดูกันครับ นี่ครับสำหรับผลงานในวันนี้นะครับที่ได้ไปเช่ามานะครับก็สรุปแล้วเนี่ยนะได้มาทั้งหมด6องค์ด้วยกันนะครับก็สวยงามทั้ง6องค์เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ๆกันดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ หลวงพ่อโตบางพลีนะครับเป็นเหรียญสามเหลี่ยมนะครับเนื้ออัปปาก้าออกปี 2515 นะครับ เขาจะเรียกกันว่าเป็น พิมพ์หน้าแก่นะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับหลังยันครู นะครับก็สภาพสวยงามเลยนะครับเป็นพระบ้านหน้าใหม่เลยนะครับพอดีเจ้าของ เนี่ยนะครับเขา เก็บมานานแล้วนะครับก็ อยากจะออกนะครับก็เลยส่งมาขายกับผมนะครับ สภาพยังน่ารักอยู่นะครับนี่อาจจะผ่านการใช้มาบ้างแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยยังน่ารักยังพอสวยอยู่นะครับ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำไว้อย่างดีด้วยนะครับ องค์ต่อมานะครับอันนี้เป็น เนื้อผงนะครับเป็นหลวงพ่อโตบางพลีเนื้อผงนะครับออกปี 2512 นะครับ เขาเรียกว่าเป็นรุ่นหลังยันสามยอดนูนนะครับนี่นะครับก็คือ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นยันสามยอดอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องนูนขึ้นมานะครับถ้าเป็นยันจมยันลึกเนี่ยไม่ใช่นะครับ เป็นพระดีปีลึกนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยราคาน่าจะไปไกลนะครับแต่ก็ยังไม่แพงมากนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมก็ชอบนะครับพระปีลึก นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นหลวงพ่อโตบางพลีผมชอบหมดเลยครับ นี่นะครับ นี่องค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อโตบางพลีนะครับเป็นเหรียญสามเหลี่ยมเล็กนะครับสร้างย้อนยุคนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือจะมีเอาห่วงเดิมนะครับเลี่ยมลงไปด้วยเลยนะครับก็สวยงามนะครับ แล้วก็ได้นี่มาครับหลวงพ่อโต แตกนะครับอันนี้เป็นกุแตก2หลังยันปี2523นะครับแบบมีคราบกรุนะครับเดิมๆสวยงามมากนะครับ นี่นะครับมีเม็ดลาขาวมีคราบกุคราบดินทรายอะไรอยู่ครบเลยนะครับบางองค์ก็มีลาเขียวขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้คือพระแท้แน่นอนนะครับนี่ดูง่ายอันนี้ขึ้นเป็นลายตุ๊กแกเลยนะครับนี่นะครับตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่มีหลวงพ่อโตบางพลีแล้วอยากจะออกนะครับพี่ๆสามารถส่งรูปมาให้ชมได้เลยนะครับทาง LINE นะครับใน ID LINE นะครับแม็กวันชาติหรือจะส่งมาทางเพจ Facebook นะครับวันชาติศรัทธาบารมีหลวงพ่อโตก็ได้ผมสนใจก็จะติดต่อกลับไปนะครับและถ้าเกิดราคาโดนกันนะครับก็ยินดีเช่าพร้อมจบให้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ